สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน ผ้า มาให้มาหน้าเด้อจ้าเด้อ
มาซับหน่อไม้พี่น้อง
เอามาซับหน่อไม้เพิ่นนะ
สวัสดีครับ
นาน
มาหน้าน้ำ
เขามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าเด้อ โอ้ยพี่น้องมีแต่น้องใหญ่ๆน้องงามๆอู้ยเพาะอยู่ทั้งฝุ่นก็มี ป๊าด หลายหลายหลายพี่น้อง
ครับเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ตัดเลยจ้าป๊าด ปัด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  โอ้ยน้องงามๆอีหลีพี่น้อง
นอนงามเลยพี่น้อง
งามๆใหญ่ๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายด้วยจ้าเด้อ
เอา
เฮ็ดหยังกับเบิ่งเล่าในเด้อจ้าเด้ออู้ยเพาะน้อยใหญ่ก็มี
ให้พี่น้อง
ไปลุนลุนเลยพี่น้อง ในดากตาทองเพิ่นวะอู้ย
เบิ่งแต่หลังตาท้องเด้อ
มึง ฝุ่นฝุ่นตาทองซับ เออพี่น้อง เออเออ
โอ้
อู้นี่นี่นี่ ป๊าดหลายนออยู่เพาะอู้ข้างในอุ้ยดีดดีดเขาตา
พี่น้องเด้อ
ป๊าดพี่น้อง
เออ
เฮ้ย เฮ้ยพูด
คักเลยคักเลย
มันนี้ยายมาได้มาเด้อ
เออโอ้โห
อุ้ยนอนหนีเหงาค่ะ
เอาสูง ขึ้นหลายรับเลยเถอะ
แม่น ยายอยู่บ้านฝนกระโตกนำพี่น้อง โตกมืดคืนมืดเว้น
พอดีเลยพี่น้องฝนตก
แมนเออ ตัวนั้นเฮ็ดจังไดตาทองหักออกนะ เออปุ้ย อ๋อปั๊บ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  นอนนี่ให้นอนนี่
นี่ เห็นบอกพี่น้องบังมึง
อ๋อ เอาบังมือบังมือโอ้ยพี่น้องเลย
ถือแข็งเลยว่ะ
อืมแข็งแห้งเนาะ หูเพาะข้างในก็มีเพาะ
หน่อไม้ โอ้ผู้ผู้
พูนอุ้ย
หลายอยู่พี่น้อง
หลายอยู่พี่น้อง หลายเลยมามางัดทั้งงัดกับ
มามาหน้าก็เลยลวงมาซับหน่อไม้น้ำพี่น้อง
แมน ก่อนหน้า พี่สาวของตาทองเด้อจ้าเด้อ ป๊าด มางัดซอยกันเด้อจ้าเด้อ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เออ
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นโอ้ยเห็น
โอ้บังเด้อพี่น้องเอ้ย
บังเอ้า บ่เป็นหยังดอกขอให้ตาทองเอาให้ได้ก็พอ
ได้บ่
อืม ป๊าด
บ่ได้เอาเสียมมาเลยพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวเสียมา
แน่
เตือ
แท่งได้บ่นี่แน่
นั่น
แน่
เตือใหญ่กะเอาเสียมาเนาะ
เสือก็เสียมขาญาติ
แมน
โอ้ได้บ่นอนนอนนี่นอนพี่น้องเอ้ย
ได้ได้ได้ปื๊ดไปยังสิบ่ได้ตาทอง มีความสามารถอยู่แล้วป๊าด อันก็บอกว่าตาทองมีความสามารถอยู่แล้วป๊าดนอนนี่ไหม
ขาวจั่ว
ป๊าดขาวจั่ว หน้าเจี๊ย
เอ้ยนอนนี่เอาได้บ่นี่
อุ้ย
นี่แถวอยู่นี่ ใกล้
มาเกินความสามารถตาทองดอกนั่นเห็นบ่ ป๊าดนอ อือ
เนาะ
อือ สมกัด
เบิ่งแล้วคือบ่ออก
สมกับคำว่างัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
คือบ่ออกงัด
อืม <laughs>
งัดจนเมื่อย
อืม
ได้จะบ่ออกบัดที่
อืมออกอืม ความสามารถของตาทอง
นี่ข้าข้อข้า ข้าแล้วพี่น้อง
<laughs>
ข้าแล้ว
ไหนวะ <laughs> นอนนี่ไหม <laughs> นอนนี่ตาทองโอ้ย
งัดจนเมื่อยล่ะ
สิให้ตาทองมาจับกล่องกับตาทองก็บ่จับบ่เป็นเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยต้องเข้าใจ
โอ้นอนอยู่ในนั้น
ได้บ่ตาทองมัน
นอนนั่นที่บ่ได้ดอก
นั่น
ผู้มันอยู่ในแห้ง
อืม น้องงามเหลื่อมผาบๆอยู่แล้ววะ
นอนที่ให้แต่งาม
โอ้ยคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไปตาทองอย่าพึ่งเด้อเดี๋ยวอ้อมไปก่อนตาทองอย่าพึ่ง อ้อมมาหาตาทองเลยเด้อพี่น้องเด้อ เออนอนนี่ก็ยาวขวดหลวดสวนหลวด อ๋อให้ตาทองเอาเลย
ครับเลยพี่น้องเด้อ
จับแล้วตาทองนะ นี่ นี่อีกนอหนึ่ง ป๊าดนอนี่ อือ อือ ตาทองไว้ยาวเอาออก แกนำ อ่า ตาทองมาลึก ได้อยู่นั่น อืม อืมหักปุ๊บนาน โอ้ นี่ได้นอนไหน
นอนหนึ่งขึ้นสูง
โอ้นอนหนึ่ง <laughs> ขึ้นสูงแห้งพี่น้องเอาวัตาทองแบบนี้
นอนนี่ก็ตัดออกเลย
อ๋อตัดออก
มันขึ้น
มันขึ้นสูงมันขึ้นทางนอก
ข้างนอก ขึ้นสูง หลาย
หลายอ๋อ อืม อืม อู้ตาทองเห็นว่าซะ อืม ครับพี่น้อง นี่น่ะอุ้ยหนองามๆเลย
มันเป็น
อู้พี่น้องนี่ได้นอนนั่น ตาทองสิเอาได้บ่ ได้อยู่มั้งตาทองปูน ได้บ่ตาทอง
เขามาได้ที่นอน เด้อเอานอนผีก่อนเด้อ
อ๋อน้องฝุ่นอย่าพึ่งเด้อเดี๋ยวไปไปตาทอง
พี่น้องเด้อ
นี่เด้อพี่น้องโอ้ฝุ่นสามหนอ โอ้ ยังกันโดยสวย เห็นบ่พี่น้อง ปึ๊บนาน หน่อที่หนึ่งออกมาอีกแล้ว หน่อที่สอง
นอนนั่นที่เอาได้บ่
เออนี่ดิ อืม นี่เขาเขาเอิ้นหน่อไม้หยังตาทอง
น้องใหม่อันไหนกันเขียวบ่
หน่อไม้เขียว หน่อไม้เขียว หน่อที่สอง
กินลงไปเลยเหรอพี่น้อง
นี่ ทิ้งตัว
อืม
ได้บ่ตาทองหน่อที่สาม
นอนนี่สิได้บ่ ที่มันหาส่องเขาไปหยุดบ่ได้เด้
งานได้บ่ ระวัง ระวังเด้อ โอ้นั่น นั่นละ เออ นี่ ระวังเด้อ
นี่กระค่าดาม
นี่มีกระค่าดำ
ค่าดามยาวโก
อืมโอ้ย
โอ้ยถึงบ่บัน ดูถึงบ่นี่
ถึงวะ เออเอาอีกได้หนึ่ง
บ่ถึง หัวเขาไปบ่ได้พี่น้อง
<laughs>
นั่น นั่น
บ่ได้เดี๋ยวใจเย็นๆสองว่าหาสองไม้ก่อนสองนี่เขาบ่ได้ บ่มึงสองนี่ตาทองสิถึงวะ อืม
สองนี่ก็บ่ถึงที่เก่าเลยพี่น้องเอ้ย
อืมบ่เกินความสามารถของตาทองนะ นาน สุดยอด ไม่มีอะไรที่ตาทองจะทำไม่ได้
เออ
<laughs>
ได้หมด
ว้าด พี่น้อง
ตั้งจูดูเลยน้อง
ตั้นจูรูเลย โอ้โหเฮ็ดพี่น้อง โดนฝนหลาย
นี่ก็เฮ็ดเมา
ขนาดเฮ็ดเมายังขนาดนี้เนาะเฮ็ดกินนี้ขนาดใดแต่โดนฝนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นมัว ฝุ่นตาทองกำลังไปหอมมาอีก เดี๋ยวตาทองกำลังหอมมานี่เห็นบ่พี่น้องเออ
อุ้ยหมดแดงครบ
เออพี่น้อง เอ้ยหลายอีหลี ปัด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  ทองว่าสิเมิดบ่นี่ เอากระตามาหน่อยโพด เพิ่นว่าแน่สิบ่มี ปัด โอ้ยหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อืม อืมนุ่งทีพ่อ
บ่
นะกระตาหน่อยอีหลี
กระตากูกระตากู
เออพี่น้อง มีถุงบ่ล่ะเฮาบ่แล้วถุงมันซ้ำ
บ่เอาดอกถุง
ได้ นี่พี่น้องเออ หล่นกระตาพูนกระตา นี่
ไปก่อคุณดิ
ลองว่าไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่งเบิ่งว่าสิมีบ่ ปูนลุยน้ำพี่น้องเอ้ย ยังว่าน้ำฝนตกเมื่อมือเมื่อคืน อุ้ยพอ เอาเอาถั่วพอ <laughs> คอยมือนม พี่น้องเอ้ยขนาด ขาดีๆเด้ถ้าย้ายมาขนาดใดนี่มือหล่มนะพี่น้องเอ้ยไป ยังจะทอง เฮ็ดเมาหลาย หอดยังนี่หอดแล้วพี่น้อง นี่มา เออเออเออนั่นนั่นนั่น นี่เด้นอหนึ่ง มันยาวอยู่ตาทอง ได้ปะตาทอง เออตาทอง
เออ
เออ
แข็งเหรอวะ
แข็งแห้งนะ เออ
น้องใหม่อันนี้มันแข็ง
มันมาอ่อนนะ มันแข็ง
แข็งแห้ง
<laughs> มันคือมันหน่อไม้หน่อหน่อไม้ไผ่บาน ทางก่ออีกก่อหนึ่งด้วยจ้ะเด้อ ก่อนี้ได้สองก่อ
สองนอ
เออสองนอ
อู้อย่ามาสองก่อ
<laughs> ได้สองนอก่อนั่น อีกก่อหนึ่งมมี เขาตัดไปแน่นะพี่น้องไป กลับบ้านเลยแมันมา
ครับเลยตัวพี่น้อง
กลับเลย ไป กำลังเอาใส่ สองสามนอสองนอ
เอาขึ้นจังสี่บ่
เออเอาจังสันตัวเนาะ นั่นละอืม
เอาใส่หน้ารถเลยเด้อ
ไป ออกไปแล้วไป พี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศพี่น้องเมืองที่ล่ะอุ้ย กก กกมะม่วงกกนี่เป็นตาทองปลูก เมือง ใต้เมื่อละพี่น้อง มันใต้หย่อนหยังตาทองเอ้ยนี่หนามหลายบ่
ดวงกินมันเจาะมัน
อ๋อดวงเพิ่นนะ
ดวงเจาะมันพี่น้อง
โอ้ยบางเดียว
เอาใส่
ตาทองปลูกเลยกินทุกปีทุกปีมาปีนี้ คือสิใต้หย่อนปวกยังหย่อนหย่อนด้วง
ดวงดวง
ดวงโอ้ยเบิ่งพี่น้องตกฝนตกแห้งมาแห้งเบิ่งบรรยากาศที่ละพี่น้อง เขาน้ำเต็มเลย น้ำท่วมเขาเขาท่วมน้ำ
บ้านบองนี้เขาปลูกก่อนบ่
<laughs> ไป
เขาว่าถ้าได้ถอนบ่
มาท่านโอ้เขาปลูกเขาถอนไหม เขาปลูกไหมล่ะนี่ ปลูกไหม
มอเตอร์ไซค์ไปละเงื่อนละเด้อพี่น้องเด้อกลับบ้านล่ะ แค่นี้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องป้าแลน
นี่นี่พี่น้องเห็นมันจับได้
โอ้ จับได้ปลา
ไว
ปลาซิวตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
นี่เห็นเนาะ
เฮ้ยตัวใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง
โอ้ยธรรมชาติอีหลีพี่น้อง
เห็นบ่เฮ้ย ตัวใหญ่อีหลี
ตัวใหญ่อีหลีสวัสดีค่ะ ตาทอง จับกล่อง <laughs> ไล่ ไล่ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะตาทองเราโมหงจับโมหงกดน้ำแน่เว้ยพี่น้องปลาซิวหลายหลาย แต่ปล่อยไปธรรมชาติบ่ได้เอาของมาใส่นะจ๊ะเนาะ เออพี่น้องน้ำล้น ตาทองมาเบิ่งหน้า เจ้าของ ถอนถอนสามน้ำบ่นี่ เออพี่น้องหน้าตาทอง ท้องฟ้ามืด เออ พี่น้อง เฮือนล่ะ ไปไปจบคลิปอยู่ในเฮือนให้ยายจบคลิป มาหอนเฮือนน่ะก็สิขอจบคลิปเด้อจ้า ไปหาเลาะทงเลาะหน้า ในหน่อไม้มานำก็ก็ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายโดยดีเสมอมาจึงนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จูจู